อู้มา
สบายดีพี่น้องสบายดีบัตกุทุกคนเด้อสมงสบอน ที่เขามารับชมส่องสาวบัวไลอ้าองุ่นสบายดีลูก
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
กินมาข้อน้ำกันเด้อ
กินมะข้อ
ข้อนางงาม
พี่พ่อค่ะพี่พ่อ
อู้มาข้อหวานครับ
มาข้อน้องชายไปเอา
สบายดีพี่น้อง
มันเป็นอาจารย์นะสบายดี
มาแต่อาจารย์ร้านอันพี่ปานพี่น้องเอ้ยร้านบ่
เคย
น้องเคยอ้าวอุ้ยน้องเคยพี่ปาน
กันนี่
กินหมักข้อพี่น้อง
องุ่นเจ้าลืมสบายดีบ่จักลูกใส่
สบาย
ป่าลุงเด้อ
เอ้ย
ต้องกินได้เฮ้ย
มาเช็ดมือให้
สบายดีป้าลุง
แซ่บๆพี่น้อง
สบายดีไปลูก
มันงามมาข้อ
สบายดีป่าลุงนะแม่
กินกับเกลือพี่น้องเอ้ย
พังข่อยเว้านี่สบายดีก่อนเจ้าเห็นบ่เจ้าน่ะ
ฮะ
ป้าก่อนอันนี้นะสบายดีลูก
สบายดีป่าลุงมาก็ได้ก็จะส่องสาวอะไรได้ป่าลุงแล้วบ่คนลงนะ
นั่น
กินข้าวกันได้ป่าลุง
องุ่นองุ่นสบายดีลูก
นั่นสบายดีนะแม่ลูก
คนร้ายจะว่าร้ายจังเลยน้องนางสีหายคนร้ายบ่ได้นางสีหายได้
เออสิเอาบ่นะบอกก็ได้สิลูกยืน
เจ้าคือบ่สบายดีนะนะลูกสบายดีนะแม่สบายดีอีหลาบ่เห็นอีหลา
มามาพี่น้องหมักข้อ
ไงได้เนี่ย
เอามาแต่บ้านหัวขะยองคน
นี่จะมักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ไปแต่ต่อ
จะมา
น้องชายไปเอาไปเอาจะแต่ต่อพะนะแต่ต่อใส่ขมับ
น่าจะทิพลงไหม
ขนาดเต้นหักช้ายามยังบ่ยังบ่ได้
ให้บอกตัวเนาะบาวมันย่างมากคือสะ
มันไม่แม่ประเดะ
ย่างยาม
หา ยามยังบ่นั่นบ่
ฮะ
จานหน่อยยาม
เฮ้ยมีแตนบ่วะบ่มีขึ้นรถไอ้เพิ่นขึ้นเพิ่นนะเพิ่นพายมาเพิ่น
เกลือใส่ก้อย
น้องกาม
เกลือบอกว่าก้อยย่าจ่อยเอามาผัดลูกผัดตายซ้ำ
เอาเอา
แล้วก็
ลูกใส่
ป้าให้อีแม่เห็ดจ่อยอันนี้ไอ้จ่อยน่ะตายตายแล้วจ่อย
เอ้า
จ่อยอีเลิฟ
เอ้า
จ่อยใช่
จ่อย
อีเลิฟ
เอาแล้วเป็นหยัง
แล้วอยู่คุกอยู่นี่
ลูกจ่อยแต่อันนี้เด้จ่อยเจ้าอินนี่
จ่อยในอินน่ะเด้จ่อยจะจ่อยจะจ่อยจะจ่อย
จ่อยย้อน
เจ้ายุ่นนั่นหิดหน้าหิดหน้าต่อตา
เอาที่ว่าติดมาเดี๋ยวเรา
หน้าเป็นหน้าตัน
รู้สาเหตุคือกัน
เอาอยู่ในคุกแล้วตาย
อืมมันคงก็ตายคืออันแบบข่าวคุกละคุกอันนี้เขาติดอัน
พ่อแม่ไม่ไป
อ๋ออ๋อ
พ่อพ่อแม่จะไปนะ
นี่อยู่ติดโควิดอยู่แล้ว
จักกระบงอันนี้นะบ่ได้เอาลงมาบ้านดอก
มาได้ได้มาได้
จะให้เขาเจ้าจุดูพุ่น
มาเด้อมาเด้อแม่ทาออน
มาเด้อ
อาหารดีกระเพาะ
สมัคคี
สามัคคี
เบิ่งเลยสิอด
เอาอยู่เนาะโอ้โหเดี๋ยวนะจู
เมียตู้
เอาไปให้ผู้สาว
เมียวิ่งจ่อยมานี่
ตัดให้เด้อ
ยังขี้กาบคนมันก็ยอกยอกยอกอยู่
สาวน้อยปังเลยสาวแก้ว
เลยจะย่านบ่กินคลำบ่เออย่านบ่คลำโลดกำออกเออแม่ก็ได้ว่ากำออกไปกินทั้งหน้าทั้งหน้าติ
ให้แม่อ้อนกินน้ำดีกว่าลูก
ครับแม่
เออ
ที่ไรเลย
ให้แม่อ้อนกินในมือจ้ะนะ
นั่นน่ะใส่กระติก
ไหวใครเลย
แดงออก
ครับแม่อ้อน
ในกระเป๋าดิ
กะมันมาเจียวให้เหรอดิฮะกะ
ยาระบาย
ป้าเธอหอนย่อยอย่างย่อยอย่างป้าอีดอย
หน่วยใหญ่เนาะ
องุ่นกินเถอะนะพี่น้อง
มันกินกินทั้งกาบด้วย
นี่เอาใส่ถุงยางนี่
ยาแล้ว
กินทั้งกาบเลย
อ่ะอันนี้ใส่กาบมันน่ะ
มันเหมือนลำไยเด้อลูก
นั่งคิดว่าลำไยอยู่บ่เนาะ
หมามันคือกันเนาะ
มันก็บ่ได้สมเด้
มันหวาน
บ่หวานนะพี่น้องเอ้ย
กินกับข้าวก็ได้
บ่บ่
ไม่ยังเนาะ
ตกในบ้านเฮาที่กูพวกใหญ่หวานกว่านี้
เอา
กูตายแล้วดิ
อ้าว
ใหญ่
ตายเลย
ก็เป็นไงเวลามันวัดคนนี้ตายแล้ว กินแล้ว
ไม่เท่า
แซ่บพี่น้อง
อุ้ยพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วป้าจะกินนะองุ่นพี่น้องเอ้ย
นะมึงก็แบ่งให้เรานะ
ลูกละนี่
โพดโพมังม่วงมักแตงไปให้เรากินเจอ
ได้เล็บแบ่งกินเบิดแล้ว
เขาจะขับเขาเขาก็ไปลูกเราเพราะว่าหญ้าปีนแว้งแล้วสิด่าว่าว่ะ
นี่เฮ้ย
เอาไปย้องกูบ่อน
จุกไปเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่
นี่เอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้มาให้แม่
ก่อนบริสมพันใด
จับเอา
นางมีกับนางออนกับน้องชายไปเอา
เอาดูที่ส่งคุณเก็บเพาะ
ทางมันได้เบิดเฮา
เอาแล้ว
เอออีนี่
เมื่อได้ไง
อืออือ
ยังไงรู้ถ่า
อืออย่าผู้ยันเมียกับยันเมียบ่อืมมันยันเมียพี่น้องเอ้ย
กินแล้วได้เสียว
แทงเฮียน่ะตีเอาลงคลิปทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย
มันย่างแบบมันเยอะกว่าสองเลย
เออรถฟรี
เอารถเลยไปเมื่อกี้หันเด้
ขี่มาร้อนจักไอ้นี่นี่พอดีอุ่น
เออ มันย่าง มันย่างเข้าไปหอดท้ายน้ำรถเนี่ยมันกลับขึ้นมาพ่อให้มาซื้ออันน้ำก้อนแล้วก็มาเอารถเงื่อนน่ะเด้ไปหาแม่
เด้มมือเบิร์น
ขึ้นมาไหน
มันมาหากระย่างลง
มาดูกระสอบนะ
ไปเอารถมาส่งพี่น้องเอ้ย
เออสบายปะลุงแม่
เป็นกระสอบกันเลยทางนี้แหละ
แบ่งให้น้องน้องอ้อนเนี่ยแบ่งให้น้องอ่วมเนี่ย
น้องอ้อนน่ะบรูปเด้อทั้งได้ผู้ทั้งนี้ทำไมกินเลยว่าคนนี่
จักหน่อย พี่น้องเอ้ยจักหน่อยพอองุ่นมา
ถูก
เอาอ้าวเฮาบ่ได้พูดเฮากันมากินเลยเนาะพี่น้อง
เออเจ้ย
อ้าตุขา
เห็ดยังวันนี้นะ
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ยเกลือเบิดละบาดนี้
บ่ก้อยใหม่บ่
กลอยกลอย
องุ่นแซ่บบ่องุ่น
สิแย่งกับเก่าของน้ำก็บักเจออยู่แล้ว
นวลอันนี้อันนั้นมันหลังสด
เอามาเอาเขาแม่ไม่อ่อน
เอาเอาเอาบ่วงแล้วกันดึงขึ้นดี
โอ้แซ่บแซ่บเอาเป็นกระสอบ
ก็แจกก็ยังได้
แซ่บพี่น้องเอ้ยหวาน
ๆไปก็มาห้างนะขับเขาแล้วเนาะ
มาเกาะยามนี้เนาะมันหวาน
แล้วสิบักถึงจะแล้วบ่
จริงน่ะน่ะน่ะ
แล้วนี่มันบ่ได้เป็นบ่กู
เป็นพี่เดือนเราก็มาส่งให้กิน
จนเขามาส่ง ปีนี้มันอยากส่ง
ที่นี่บ่เป็นดอก
ม่วงบ่เป็นมันก็บักบ่กูม่วงนะ
ห้านดีเลยบ่
เฮานี่แหละงานงานสำคัญ
หาเสียงเสร็จ
งานสำคัญสำคัญนี่ครับผมให้
ว่าทางสู้อาหารงาสำคัญสำเค็น
เสร็จดี
เอาบ่ได้ทับเขาเสียบลงมาในหงามันล้มมันก็ลงมา
ของเฮามันบ่ได้ให้มันทับเนาะ
เออเขาเสียบไปอยู่หงาทึง
ๆเนี่ยไพ่สหาร
มันอันมันล้มแล้วมันพัดลงไป
ว่ามันล้มมันสิเหลือบ่
แล้วเนาะ
ห้าแล้วมันจะเป็นบ่
บ่เว้นแล้วก็เป็นตัวงาบ่ห้ามแล้ว
เฮ้ออู้สังเกตเบิ่งลูกค้าองุ่นนี่นะ
นั่งน่ะเขาหั่นดีแล้วเหลือแต่กกนั่นนี่เลยดิว
บ่ได้กินได้ตั้งขั้นได้นั่นนะ
งา มันยังดอกตัวแบบเขายางเขายืนหักหักเอาน่ะ
เบิ่งลูกเบิ่งอู้
ลูกเอ้ยนี่เลือดตะกกนั่นนี่
องุ่นพี่น้อง
มอมแมมแท้พี่น้
องุ่นองุ่นหะนะ
อุ้ยเขาอาบป่ะบ่เนาะ
นั่งอาบเอา
เออเราจะขาว
ย่อยท้องน้อยไปแม่นะลูก
อาบน้ำสุก
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจังซั่นลูกบ่งามลูก
เราจะขาวอาบน้ำสุก
ท้องอันย่างน้อยไหมโอ้ยเจ้าประสาท
มีแต่ยังอ่ะนะ
เขาให้ฉันที่โลใคร
นี่มันกินน้ำแล้ว
โลใคร
กินน้ำ
โอ้ยอ้
เอาน้ำผู้ผู้น้ำผู้
ผู้น้ำผู้ลูก
กินน้ำผู้เอาน้ำมาเลย
เอาทุกคนนะ
เวิร์ดเสือ
ยังพอองุ่นสิมาบ่
เด็กงัว
เอิ้นมันในอีแรนอีรันนะ
โอเคพี่น้องสิแดมลาพัดจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลเด้อเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่ส่องน้องอามส่องบาลาน้อยเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดส่องซาบัวไลนี่เด้อส่อง
วันนี้ยินแต่เสียงพี่น้อง
สาวละน้อย
นี่ยินแต่เสียง
ให้ได้ผ่านได้ไว.